ลักษณะของผีจักระ ตอนกลางวันเป็นคนปกติไม่มีใครสังเกตเห็น กลางคืนแววตาเปลี่ยน เสียงพูดผิดไป ผิวซีดอาจส่งกลิ่นเน่าแรง ตำนานผีจักระ คนหรือผีหรือปีศาจแฝงร่างกันแน่ ผีจักระเป็นผีที่มีความสามารถพิเศษตรงที่ เป็นทั้งคนและผีในตัวเดียวกัน โดยทั่วไปเชื่อว่าคนที่เป็นผีจักระมักจะถูกสาปหรือได้รับวิชามืดเข้าสิงร่าง กลางวันจะมีรูปร่างเหมือนคนธรรมดา แต่กลางคืนจะกลายร่างเป็นผี บางพื้นที่เชื่อว่าเป็นผีประเภทเดียวกับผีกระสือและผีกะ แต่โหดร้ายกว่าและควบคุมตัวเองไม่ได้ ลักษณะของผีจักระ ตอนกลางวันเป็นคนปกติไม่มีใครสังเกตเห็น กลางคืนแววตาเปลี่ยน เสียงพูดผิดไป ผิวซีดอาจส่งกลิ่นเน่าแรง ชอบออกหากินตอนดึก โดยเฉพาะเลือด หนอง หรือของสกปรกจากมนุษย์ บางตนสามารถเข้าไปกินของเน่าในบ้านคน โดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้ตัว ผีจักระคือร่างของมนุษย์ที่กลายเป็นที่อาศัยของผี คุณอาจเจอเขาทุกวัน ทักเขาทุกเช้า หรือแม้แต่กินข้าวร่วมโต๊ะกับเขา แต่คุณจะไม่มีวันรู้ว่าตอนกลางคืน เขายังเป็นคนหรือไม่ คุณเคยได้ยินเรื่องผีจักระหรือไม่ เอามาแชร์กันได้เลยนะครับ